ผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว อันเนื่องมาจากการปรับตัวสูงขึ้นของค่าครองชีพ รัฐบาลได้ออกมาตรการต่างๆมาช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการแบ่งเบาภาระให้กับนายจ้าง จากการปรับค่าจ้างขั้นต่ำที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไป กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมได้ออกมาตรการเยียวยาเพื่อลดผลกระทบ ด้วยการปรับลดเงินสมทบเป็นเวลา สาม เดือน ในงวดค่าจ้างตั้งแต่เดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลทั้งนายจ้างและลูกจ้างผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จากร้อยละห้าเหลือร้อยละสาม เช่นเคยจ่ายเงินสมทบ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน จะเหลือ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน มีเงินเหลือ สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ส่วนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จากเดิมจ่ายเงินสมทบ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือน เหลือ สองร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือน ทำให้ทั้งนายจ้างและลูกจ้าง เหลือเงินในกระเป๋าไว้ใช้จ่ายมากขึ้น ขณะที่ตัวแทนผู้ประกอบการนางสวรัตน์ทรงสวัสดิ์ชัย ประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยกล่าวว่า เห็นความจำเป็นที่ต้องปรับค่าจ้างขั้นต่ำให้กับลูกจ้าง แต่ยอมรับว่าส่งผลต่อภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งการที่รัฐบาลออกมาตรการลดเงินสมทบเป็นเวลา สาม เดือน ช่วยแบ่งเบาภาระนายจ้างได้ โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็ก หรือ เอส เอ็ม อี
ที่มาลดประกันสังคมให้เราก็ถือว่ามันก็ช่วยแบ่งเบาภาระนายจ้างไปได้ระดับหนึ่งเรื่องต้นทุนค่าแรงมันก็ที่ราคาต้นทุนเดิมทุกคนก็ต้องแบกภาระสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นด้วยตัวเองนี่คือภาระที่นายจ้างเนี่ยต้องแบกรับเอาไว้ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่มันก็เข้าใจความจำเป็นของลูกจ้างเหมือนกันก็ช่วยๆกันในขณะที่เราได้รับเงินลดประกันสังคมก็ไม่ได้ช่วยว่าให้เราติดลบน้อยลงแต่มันก็ทำให้เราเบาขึ้นนิดหน่อยเข้าใจว่าเป็นมาตรการระยะสั้นแต่ว่ามันเป็นสามเดือนแต่ดิฉันก็มองว่ายังไงอ่ะมันก็ต้องช่วยต่อไปอีกสักสามเดือนเพราะไม่งั้นเนี่ยนายจ้างก็ลำบาก
ด้านตัวลูกจ้างเองก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน โดยนางสาวนิชานันท์สมาน ลูกจ้างผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม กล่าวว่า หลังจากทราบว่ารัฐบาลมีมาตรการปรับลดเงินสมทบเหลือร้อยละสาม ก็รู้สึกดีใจ เพราะช่วยให้มีเงินเดือนเหลือใช้เพิ่มขึ้น เป็นมาตรการที่ช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพได้ดี
ถ้าได้ลดเงินเหลือสามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะก็ถือว่าก็ดีนะคะช่วงนี้เพราะว่าในส่วนของสินค้าอุปโภคบริโภคมันก็มีราคาเพิ่มสูงขึ้นนะคะก็อย่างน้อยก็ยังเหลือเงินที่ยังพยุงได้อีกในระดับหนึ่งอะค่ะก็ดีอะค่ะถ้าทำแบบนี้
ภาพรวมสำนักงานประกันสังคมปรับลดเงินสมทบแล้วทั้งหมด เจ็ด ครั้ง รวมกัน ยี่สิบสี่ เดือน ครั้งแรกตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยครั้งนี้รัฐบาลหวังช่วยแบ่งเบาภาระนายจ้าง ที่ต้องปรับตัวรับมือค่าจ้างขั้นต่ำที่ปรับเพิ่มขึ้น โดยนายจ้างที่ได้รับประโยชน์จะจ่ายเงินสมทบลดลง เจ็ด พันเก้าร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ลูกจ้างผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบลดลง เก้าพันแปดสิบ ล้านบาท เรียกได้ว่ามาตรการนี้ช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของลูกจ้าง เสริมสภาพคล่องให้กับธุรกิจของผู้ประกอบการมากขึ้น อีกทั้งยังคงสิทธิประโยชน์ทั้ง เจ็ด กรณี ที่ลูกจ้างผู้ประกันตนยังคงได้รับ นิตยา คุณสิม รายงาน